กลุ่ม Biostimulator เหล่านี้ ขั้นตอนแรกใช้ Pentrox นะครับเขาก็จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายคลายวิตกกังวลช่วยให้การทำหัตถการเป็นไปอย่างราบรื่น และหัตถการทั้งหมดของเราเป็นหัตถการที่เน้นงานผิวโดยเฉพาะ เราจะไม่ได้ปรับรูปหน้าตัวแรกนะครับ เราจะใช้ Olidia จำนวน 1 กล่อง ใน Olidia เนี่ยเป็น PLLA บวก CMC และบวก Mannitol นะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจน ยกกระชับ แล้วก็เติมเต็มด้วย ตัวนี้เราจะใช้เทคนิคพิเศษ VE เป็นเทคนิคพิเศษของ Rejavoo Clinic ช่วย support บริเวณเส้นเอ็นของ zygoma เติมเต็มบริเวณขมับทำให้ใบหน้าเราดูยกกระชับมาก ตัวต่อไปคือน้องอันตะคอเราจะใช้2 cc เพื่อเติมเต็มบริเวณใต้ตาข้างละ1 cc เป็นอนุพันธ์ของ polydioxanone หรือเราเรียกว่า PDO นั่นเอง แต่อยู่ในรูปแบบของ liquid พร้อมฉีดลงไปบริเวณใต้ตาดีมากกว่าการเติมฟิลเลอร์ การเติมฟิลเลอร์ไม่ได้ช่วยใต้ตาดูกระจ่างใส และดูเป็นธรรมชาติ ตัวนี้ทำให้โครงสร้างบริเวณใต้ตาเนี่ยเรียบตึงเปรียบเสมือนผิวจริงๆทำให้ใต้ตาเราดูเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้น เนื้อเยื่อมีความ smooth มากขึ้น แล้วตัวอันตะคอดรควันฮันจิน เป็นผู้คิดค้นการร้อยไหมยกกระชับ เป็นคนแรกของโลก มีวิจัยรับรอง มี case study เพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่าใต้ตาตัวเนี้ย the best ครับ